หลังจากที่ลูกทุ่งสาวใบเตยสุธีวันหรือใบเตยอาร์สยาม ถูกฟ้องในคดี ฟอเร็กซ์ สาม ดี และได้เข้าเรือนจำเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากนั้นก็ได้รับการประกันตัวเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา โดยศาลมีคำสั่งอนุญาตให้ประกันตัวในวงเงินประกัน ห้า ล้านบาท พร้อมต้องติดกำไล อี เอ็ม และมีเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกประเทศ เว้นแต่จะได้รับอนุญาตและให้มารายงานตัวทุก สามสิบ วัน ต่อมาเมื่อช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ใบเตย อาร์สยาม พร้อมด้วยทนายความ ได้เดินทางไปฟังคำพิพากษาที่ศาลอาญารัชดา ผลปรากฏว่าศาลสั่งยกฟ้องใบเตยและดีเจแมน ทั้งนี้คดีนี้เป็นคนละคดีที่อยู่กับ ดี เอส ไอ ซึ่งยังอยู่ในระหว่างพิจารณา โดยล่าสุดวันนี้ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใบเตย อาร์สยาม ได้โพสต์คลิปฉลองวันเกิดตนเอง พร้อมแคปชั่นว่า Hello สามสิบหก เกิดใหม่ในร่างเดิม นอกจากนี้ยังโพสต์ภาพพร้อมระบุว่า When looking back doesn't interest you anymore, you're doing something right. ยี่สิบสี่ทับสามทับยี่สิบสี่ อายุ สามสิบหก น้ำหนัก สามสิบเจ็ด